ครับในส่วนของคลิปนี้เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมาชมวิธีการ เปลี่ยนผ้าคลัตช์ของ Honda Nova แดดกันนะครับ หรือว่าเพื่อนๆที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ก็ได้จะจะได้ดูเป็นแนวทางนะครับ อันดับแรกเลยเลยต้องรื้อฝาครอบคลัตช์ออกมาครับถึงจะได้เห็นพวกตัวตัว ผ้าคลัตช์หรือชุดคลัตช์นะครับ ครับเมื่อเรารื้อฝาครอบคลัตช์ออกมาแล้วก็บริเวณที่เราจะทำการเปลี่ยน ผ้าคลัตช์ก็มันจะอยู่บริเวณนี้นะครับของเครื่องยนต์ จุดอื่นเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับเราจะเราจะมุ่งประเด็นมาที่จุดจุดนี้จุดเดียวนะครับ ก็จะเป็นต้องรื้อพวกน็อตล็อก แผ่นคลัตช์ ครับเมื่อเราถอด ฝาครอบคลัตช์ของ Honda Nova Dash ออกมานี่ก็ จะพบชิ้นส่วนภายในด้านคลัตช์นี่ค่อนข้างจะ มีหลายชิ้น อยู่พอสมควรครับที่ทำงานร่วมกัน เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันคร่าวๆเลยนะครับ เริ่มจากชุดนี้ก่อนนะครับ ชุดนี้เรียก แกนสตาร์ทนะครับแกนสตาร์ท ทำหน้าที่ส่งถ่ายกำลังจาก ขาสตาร์ทของเราเนี่ยนะครับ ไปยัง ข้อเหวี่ยง เพื่อทำให้เกิดการหมุนของเครื่องยนต์จากนั้นก็จะเกิดการติดเครื่องเมื่อเรากดแกนสตาร์ทนะครับ ชิ้นถัดมานี่ บริเวณนี้ เรียกกันง่ายๆสั้นๆเลยว่า ชุดคลัตช์นะครับชุดคลัตช์ ทำหน้าที่ส่งถ่ายกำลัง ระหว่างเครื่องยนต์ไปหาชุดเกียร์ บริเวณนี้แหละเป็นบริเวณที่เราจะเปลี่ยนผ้าคลัตช์กันนะครับ รถจักรยานยนต์ Honda Nova Dash เนี่ยเป็นรถที่ เป็นรถคลัตช์สปอร์ตครับจะไม่มี เจ ดี คลัตช์เหมือนกับพวก Honda Wave นะครับจะใช้คลัตช์ชุดเดียว จะสังเกตได้ว่าแขนของข้อเหวี่ยงเนี่ยจะไม่มีการติดตั้ง เจ ดี คลัตช์นะครับจะเป็นการติดตั้ง เฟือง ขบกันกับคลัตช์โดยตรงครับเฟืองเฟืองจากข้อเหวี่ยงข้างขวาขบกันกับคลัตช์โดยตรง ชิ้นถัดมาก็นี่แหละครับ แขนข้อเหวี่ยงข้างขวาจะสั้นไม่ยาวนะครับเป็นเป็นที่อยู่ของ เฟืองข้อเหวี่ยงข้างขวา มีหน้าที่ส่งถ่ายกำลังจากเครื่องยนต์มาหาชุดคลัตช์โดยตรง ถัดมาที่อยู่ใกล้ๆ กับเฟืองข้อเหวี่ยงข้างขวาก็ตัวเนี้ยเรียกเฟือง balancer นะครับ ทำหน้าที่ ช่วยลดการสั่นของเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์เดินเรียบเดิน smooth นะครับ ถ้าเครื่องยนต์สั่นเครื่องยนต์เดินไม่นิ่ง อาจจะเกิดจากชุดนี้ได้ครับต้อง ต้องดูชุดนี้นะครับถ้าใครใช้รถแดดอยู่แล้วมีอาการสั่นของของตัวรถ ถัดมาสีขาวๆข้างล่างเนี่ย ตัวนี้เป็น เฟืองปั๊มน้ำนะครับเฟืองปั๊มน้ำ รถ Honda Nova Dash เนี่ยก็เป็นรถที่ระบายความร้อนด้วยน้ำจำเป็นต้องการการไหลเวียนของน้ำในระบบระบายความร้อนจึงมีเฟืองตัวนี้เกิดขึ้นมานะครับทำหน้าที่ปั่น น้ำ ในระบบน้ำให้ไหลเวียนเป็นวงกลมนะครับ คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับอุปกรณ์ภายในฝาครอบคลัตช์ของ Honda Nova Dash เดี๋ยวมารอชมกันว่าเราจะเปลี่ยนกันอย่างไรนะครับ ครับสำหรับวิธีการถอดเปลี่ยนผ้าคลัตช์ของ Honda Nova Dash ก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ ให้เรามุ่งประเด็นมาที่บริเวณนี้ ของเครื่องยนต์ ส่วนอื่นเราไม่จะไม่ไปยุ่งกับเขานะครับ เริ่มจากเราจะถอดน็อต เบอร์สิบสี่ตัวนี้ออกมานะครับ ครับเมื่อเราถอดน็อตออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ แยกเจ้าตัว จานกดคลัตช์ออกมา เสร็จแล้วเราจะพบกับสปริงสี่ตัวนะครับสามารถดึงออกได้เลย จากนั้นเราจะยังไม่สามารถถอด ผ้าคลัตช์ออกมาได้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวผ้าคลัตช์มันโดนล็อก ด้วย จานสไลด์คลัตช์ จำเป็นจะต้องถอด น็อตตัวนี้ออกมานะครับเป็นบล็อกเขี้ยว เป็นบล็อกเขี้ยวเบอร์สองนะครับไซส์สอง ครับนี่ก็คือหน้าตาเจ้าตัวแผ่นคลัตช์ชุดใหม่ที่เราจะใส่ แทนที่ตัวเก่า ก็สังเกต สีครับสีแตกต่างกันมากนะครับ ตัวเก่าเนี่ยมันจะไม่ดำ เป็นสีดำนะครับ เนื่องจากผ่านการใช้งานมาอย่างหนักหน่วงนะครับมันจะไม่แต่ชุดใหม่เนี่ยมันจะไม่ใช่สีดำนะครับมันจะออกเป็นสี น้ำตาลนะครับ สีแตกต่างกัน เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งผ้าคลัตช์เข้าไปในตัวเครื่องยนต์ก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนครับ ทุกอย่างอยู่ใน พื้นที่ปกตินะครับ สังเกตผ้าคลัตช์ชุดใหม่เนี่ย สีออกเหมือนน้ำตาลนะครับ ก็สามารถติดตั้งเข้าไปได้เลย ครับเมื่อเราติดตั้งผ้าคลัตช์ ลงไปในตัวเสื้อคลัตช์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดมาเราจะประกบ ฝาครอบ ตัวสไลด์คลัตช์เข้าไปในเสื้อคลัตช์นะครับ ก็ก่อนที่เราจะประกอบก็จะมีเทคนิค ที่การนิดนึงนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกต mark บริเวณนี้นะครับ ที่ตัวเสื้อคลัตช์ก็จะมี mark เป็นจุดไปจุดหนึ่ง เทคนิคและวิธีการการติดตั้งก็เราจะให้เราจะเรียง ให้ แผ่นเหล็กคลัตช์นะครับ ที่มันมีเดือยโผล่ออกมานี่ ให้มันเรียงกัน เป็นแนวเดียวกันนะครับเป็นแนวเดียวกัน ในลักษณะแบบนี้นะครับ ให้มันเรียงเป็นแนวเดียวกัน เสร็จแล้วมาที่เจ้าตัวชามสไลด์คลัตช์ ในตัวชามสไลด์คลัตช์เขาก็จะมี mark เหมือนกันครับ mark อยู่บริเวณนี้ วิธีการติดตั้งคือเราจะเอา mark ของตัวตัวชามชามสไลด์เนี่ยให้มัน เข้าไปตรงกันกับ mark ที่เสื้อคลัตช์ ครับเมื่อเราติดตั้งทุกอย่างเข้าที่เข้าตำแหน่งแล้วก็ ขั้นตอนถัดมาเราก็จะสามารถใส่แหวนล็อกชุดคลัตช์ได้เลยแล้วก็ใส่น็อต ล็อกคลัตช์ ก็ใส่ไว้แค่พอหลวมๆก็พอนะครับ ถัดมาเราจะใส่สปริงคลัตช์นะครับ ตามด้วยแป้นกดคลัตช์
นะ เดี๋ยวจะลืม ไอ้ไอ้ลิ้นชักมันร้อย มันหมดเลย
อยู่ในนั่นแหละพี่
อะไรนะ
อยู่เอาอย่างแล้วเตอร์
ร้อยหนึ่ง น้ำมันเบรกบ่ ครับ
ครับเพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการการติดตั้งผ้าคลัตช์ชุดใหม่เข้าแทนที่ชุดเก่า ก็สังเกตได้ว่า ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ สามารถทำเองได้ที่บ้าน สำหรับใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่แล้วก็อยากเปลี่ยนคลัตช์ก็อยากให้ดูคลิปนี้ ไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็อย่าลืมติดตั้งลูกปืน กดคลัตช์ด้วยนะครับ